ลูกจ๋าจะเอาของเล่นอะไรดี
หนูอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวนี้
ได้เลยแม่รวยอยู่แล้ว
แม่คะ
อะไรลูก
หนูอยากได้ตุ๊กตาเจ้าหญิง
ราคา
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
แพงเกินไปแม่ไม่มีเงิน
ก็ได้ค่ะ
นี่ไงตุ๊กตาหมี
ราคาเท่าไหร่ลูก
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บาทค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายตังกันค่ะ
ทำไมแม่รักแต่น้อง ไม่เห็นจะสนใจหนูเลย
สามสิบนาทีผ่านไป
บ้านไม่ค่อยสะอาดเลย นี่ยนไปกวาดบ้านหน่อย
แม่ทำไมไม่ใช้น้อง
น้องยังเด็ก
แม่ใช้หนูเป็นเดือนแล้วนะ
นี่เย็นแม่เขาเหนื่อย
แต่พ่อ
ยนหุบปากแม่เขาเหนื่อย
ก็ได้ค่ะ ทำไมไม่มีใครรักเราเลย ทุกคนมองเราเหมือนไม่มีค่า เราเกลียดทุกคน
หกนาทีผ่านไป
ตุ๊กตาสวยดีนะ
เอามานะ
แม่พี่
เอาไปเอาไป
ห้าสิบใจต่อ